อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
ก็อย่างที่คุณวุฒินั้นได้บอกกับอาร์ตไปนะคะ ชมรมหมากล้อมจังหวัดกาญจนบุรีตั้งอยู่ที่ร้านข้าวต้มเจ๊เล็กแห่งนี้ล่ะค่ะ แถมเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดอีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวร้านเองก็หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่บนถนนแสงชูโตอำเภอท่าม่วงค่ะ ไม่ไกลจากอำเภอเมืองเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูเมนูอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยดีกว่าค่ะ จานแรก เต้าหู้ดูดาว จานนี้เรียกได้ว่าเด็ดมากค่ะคุณผู้ชม และเหตุที่ได้ชื่อว่าเต้าหู้ดูดาวก็เพราะว่าเป็นเต้าหู้ที่ทอดมาจนหอมกรอบอร่อย แต่ความสดจากภายในเต้าหู้ทอดกรอบนี่แหละค่ะ ที่มันร้อนซะจนคนกินจะต้องเงยหน้ามองดาวแล้วพ่นลมออกจากปาก จานต่อมาค่ะ ปีกไก่นางฟ้า นอกจากนั้นก็ยังมีหนำเลียบนรก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายหลายเมนู เอาเป็นว่าอร่อยมากค่ะ ดิฉันลองมาแล้ว แค่พูดถึงน้ำลายก็ยังไหลไม่หยุดเลยนะคะเนี่ย
พอแล้วครับคุณ ผมว่าเราอย่าเสียเวลากันเลยครับ ไปกินกันเลยดีกว่าครับ
ชื่อร้านข้าวต้มเจ๊เล็ก
นะฮะ
อยู่ถนนแสงสุโตท่าม่วงสายเก่า
ครับ
ขายมา20 กว่าปีแล้ว
แล้วที่นี่มีอะไรอะไรดังครับอะไรอร่อย
อ๋อมีเต้าหู้ดูดาวมีหนำเลียบนรก มีไส้กรอบ
ครับ
มีหลายๆอย่าง
เอออะไรอะไรเจ๋งสุดเลยพี่ที่แบบคนเขาชอบกิน
โอ้โหมัน เจ๋งทั้งร้านเลย
ตอนนี้ในการที่คนเล่นหมากล้อมเยอะครับพี่
มันเป็นรุ่นๆนะเพราะจริงๆแล้วปัญหาก็คือว่า ส่วนใหญ่ที่เล่นมันเป็นนักเรียนใช่ไหม
ครับ
พอพ้นจากรุ่นนี้ไปรุ่นนี้ไปเนี่ยมันก็จะ หมดไปคือปัญหาว่าเมืองการ มันกว้าง
ครับ
สามอำเภอเนี่ยโอ้โหบางทีไปสอนโรงเรียนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
นะ
คือเรา คือมันคนละอย่างอย่างของที่อื่นมาจะมีที่เรียนพ่อแม่ส่งมาเรียน มันก็จะได้เฉพาะในเมือง แต่
ครับ
อย่างของเมืองกาญเนี่ยมันจะเป้าหมายมันจะทำยังไงให้เด็กเข้าถึงได้
ครับ
มีโอกาสที่จะรู้จักหมากล้อมนั่นก็คือการอบรมตามโรงเรียนเพื่อให้เด็กเนี่ย ได้รู้จักแล้วก็เล่นได้ทีนี้ปัญหาคือว่าหลังจากนั้นนะครับต้องคือ การที่จะต่อเนื่องจะทำยังไง
ครับ
เพราะถ้าไม่ต่อเนื่องนี่จะไม่มีแบบฝึกหัดต่อเนื่องนี่ไม่มีคนสอนต่อเนื่อง ชมรมเองก็ไปไม่ไหว แล้วเด็กในเมืองใหญ่มันก็จะมีที่เรียนใช่ไหมมีสำนักเรียน
อ่า ครับ
อย่างโคราชหรืออย่างทางกรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เด็กต่างจังหวัดไม่มี
อืม
ปัญหาคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส
ตกลงพี่จะเอาไงต่อเนี่ย
พี่ได้ยินมาว่าที่กาญจนบุรีเนี่ย มีคนที่เคยดวลหมากกับอาจารย์สุรพล พี่เลยถามพี่วุฒิไปว่าอยากจะดวลหมากกับคนคนนี้
ฮะ ดวลหมาก พี่จะดวลกับเขาเหรอ
อืม อืม
โอ้ บวกเลยพี่เต็มที่
ว้าวว้าวว้าว จะได้เจอกับคนที่เคยดวลหมากกับอาจารย์สุรพลอีกแล้ว สนุกละงานนี้ แต่ว่า เวลาครับเวลาหมดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ให้มันได้อย่างนี้ทุกทีสินะ แต่อาจจะได้ประลองกับใครกันแน่ เอาเป็นว่าติดตามการประลองได้อาทิตย์หน้าใน อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ ในคราวที่แล้วเนี่ยนะผมได้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ห้องจริง2ห้องที่จะทำให้ตัวเองรอดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปของตอนที่แล้วนี่ก็คือว่าถ้าจะรอดเนี่ยจะต้องมี2ห้องจริงเสมออย่างน้อย2ห้องจริงนะครับผมทีนี้เราจะมาดูกันในตัวอย่างนี้ว่าถ้าในกรณีนี้นะอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วห้องนี้นะผมดูเหมือนเป็นห้องอยู่แต่มันเป็นห้องปลอมอยู่นะผมเนื่องจากมีเม็ดนี้กับเม็ดนี้อยู่ข้ามเป็น ยึดเสา2จุดนี้ไว้นะเพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องปลอมนะห้องปลอมอ่ะแสดงว่าจุดนี้นะผมขาวก็สามารถที่เดินได้จับกินได้นะเดินจับกินเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือมีแค่ห้องสุดท้ายอยู่ดีนะแต่ลองดูกลุ่มนี้นะผมกลุ่มนี้นะจะเป็นจุดที่นะขาวเนี่ยจะลงตรงนี้ก็ไม่ได้นะผม จะลงตรงนี้ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นขาวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจับกินดับหมากดำกลุ่มนี้ได้นะซึ่งนั่นก็หมายว่าหมากดำกลุ่มนี้รอดแล้วนะ พอรอดแล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถจับกินได้ต่อไปทีนี้มันมีคำถามนิดนึงว่าอ่ะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะมี10ห้องปลอมจะเป็นยังไงนะมี10ห้องปลอม1ห้องจริงเป็นยังไง10ห้องปลอม1ห้องจริงก็คือตายอยู่ดีเพราะห้องปลอมคือห้องที่สุดท้ายยังไงก็ต้องปิดลมหายใจตัวเองลงไปเพราะถูกอัตลิ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
你有机会在那台等着，甚至装赢了什么人笑着，
ที่เรียกข้ามาเนี่ยแต่ว่าเจ้ามีดีพอตัว
评价谁的理由如何？只敢跟我背上我的，
พี่หมอนี่ผมจัดการเอง
我的，去叫了的，全那个图再去觅一个，强不能测，谁是强者，谁在一统。
ผมนะ